ล่าสุดนะฮะเอ่อคุณแจ็กแปปโฮใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เจ้าตัวเองเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังและปรากฏว่าขึ้นไปเต้นบนรถตรงบริเวณเห็นบอกที่ไหนนะเม
ที่ญี่ปุ่นค่ะหน้าร้านสะดวกซื้อลอสันนะคะจุดเช็คอินภูเขาไฟฟูจิของญี่ปุ่นซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญค่ะแล้วก็แจ็กแปปโฮเขาใส่แคปชั่นบอกว่าแม้ใครจะดูถูกฉันไม่สนใจคำพูดเหล่านั้นแต่ว่าคุณผู้ชมจะเห็นว่าในคลิปมีนักท่องเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมาแล้วบางคนหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปด้วยค่ะกลายเป็นว่าคลิปนี้นะคะชาวเน็ตเข้าไปโพสต์คอมเมนต์คอมเมนต์ในทิศทางเดียวกันว่าไม่สมควรผิดหวังกับการทำคอนเทนต์นี้ของแจ็กแปปโฮเป็นอย่างมาก
นี่ ล่าสุดอ่าดูภรรยาเขาหน่อยไหมเมย์
ค่ะ
แล้วก็เวลาคนเขาเข้ามาเรียกร้องหรือจะถามอะไรแจ็คเนี่ยแต่แจ็คเองก็จะตอบด้วย เอ่อประมาณว่าเหมือนกับสวนใช่ไหมอ่าภรรยาว่ายังไงบ้าง
อืม ทางภรรยาของแจ็กแปปโฮนะคะก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องของทัวร์ลงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้เหมือนกันภรรยาบอกว่าห้ามแล้วไม่ยอมฟังไอ้เรื่องนี้ค่ะขึ้นไปหลังคารถถอดเสื้อเต้นหน้าร้านสะดวกซื้อที่ฟูจินะคะภรรยาออกมาชี้แจงบอกว่าห้ามแล้วไม่ฟังคุณแตงโมภรรยาของแจ็กแปปโฮนะคะโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ค่ะชี้แจงบอกว่าโพสต์นี้จะไม่ขอปกป้องใครขอปกป้องตัวเองกับลูกครั้งนี้ห้ามแล้วค่ะมันไม่ฟังมีลูกแล้วแต่ไม่เคยมีสติไม่เคยคิดถึงลูกและขอความกรุณาอย่าว่าโมกับลูกเลยรู้เรื่องค่ะแต่คุมไม่ได้จริงๆยอมรับค่ะนี่
คุณผู้ชมครับนี่คือภรรยาเตือนแล้วแต่ผัวไม่ฟัง
ค่ะ
ขณะเดียวกันนี่ออกสื่อต่างประเทศทีมงานไปเอาข้อความที่เขาแจ้งไปสถานทูตญี่ปุ่นหน่อยนะให้ไวนิดนึงเดี๋ยวเวลาหมดแล้วอเมอ่านนี่หน่อยซิล่าสุดเนี่ยที่ปรากฏทัวร์เข้าไปลงที่เว็บใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
หรือโพสต์ของแจ็คเขาตั้งคำถามเช่นชอบคอนเทนต์อื่นๆมากเลยนะครับพี่พวกลองเป็นอาชีพต่างๆชอบมากแต่คอนเทนต์นี้ไม่ผ่านจริงๆครับมันดูแย่ในไทยไม่ว่าครับแต่ญี่ปุ่นมันค่อนข้างไม่โอเคครับพี่แจ็คคนญี่ปุ่นรักประเทศไทยเยอะมากเลยนะครับอย่าให้เขามองเราแย่ปรากฏว่าแจ็คตอบกลับมาอ่ะแหมอันนี้ก็ทำซะแบบเล็กนิดเดียวเนี่ยนะฮะ แจ็คบอกว่าขอบคุณครับน้องพี่อ่านบรรทัดเดียวก็พอใจแล้วครับพี่ไม่ต้องอ่านต่อไปแล้วครับพี่ชอบบรรทัดแรก นี่เหมือนกับตอบสวนใช่ไหมเมย์
อืมใช่ค่ะ
เหมือนกับตอบสวนหรือแม้มีอีกอันหนึ่งบอกว่ามีมารยาทก่อนนะคะเข้าใจว่ามีเงินแต่ควรพก สิ่งอะไรที่ดีๆไปนะคะบ้านเมืองเขามีกฎปรากฏว่าเพจของแจ็คตอบว่าระวังน้ำตาลขึ้นนะครับโมโหมากๆระวังน้ำตาลขึ้นนะครับนี่หรือแม้ต่อมามีการตั้งคำถามอีกบอกได้ทำคลิปขอโทษชัวร์เพจสวัสดีครับผมแจ็กแปปโฮบอกชัวร์คือใครใช่ไหม
อืม ค่ะ ล่าสุดก็มีสื่อญี่ปุ่นเจ้าหนึ่งรายงานเหตุการณ์นะคะพาดหัวว่ายูทูบเบอร์ไทยก่อกวน
อ่ะขอขอสื่อญี่ปุ่นหน่อยฮะให้เห็นหน่อยว่าสร้างความเสียหายกับประเทศขนาดไหนเพราะฉะนั้นคือเอาจริงบางคนเนี่ยถึงขนาดอันนี้เข้าใจนะบอกว่า คือนึกว่าเขมรแต่ปรากฏบอกนี่ไม่ใช่เขมรเอาเอาสื่อญี่ปุ่นขึ้นมาหน่อยฮะ
อืม สื่อญี่ปุ่นค่ะได้มีการรายงานเหตุการณ์นี้นะคะก็จะเห็นเป็นเว็บไซต์นะคะของญี่ปุ่นค่ะเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะคะโดยพาดหัวว่ายูทูบเบอร์ไทยก่อความวุ่นวายในญี่ปุ่นคลิปเต้นบนรถลอสันบนภูเขาไฟฟูจิสร้างความเดือดดาลและความเสื่อมเสียของประเทศไทยค่ะ
ได้ไหมเมย์ ขอขอข่าวหน่อยทีมงานต้องเอาข่าวมายืนยันหน่อยดิ
ค่ะ
แม่ นี่ฮะ โดยวันนี้เองล่าสุดแจ็คเองเขาก็อธิบายว่ามีคนบอกให้ลบโพสต์เขาบอกว่าที่ผมไม่ลบโพสต์คือผมไม่ต้องการหนีปัญหาอย่างน้อยๆก็เป็นการผิดพลาดเพื่อแก้ไขปรับปรุงไม่ใช่ลบเพื่อให้คนลืมไปว่าเราไม่ได้ทำเราทำให้มันเกิดขึ้นแล้วต้องยอมรับในสิ่งที่ทำผมน้อมรับทุกคำด่า
อ่า อืม
ถูกไหมเมย์
ใช่ค่ะ
นี่ และล่าสุดมีอะไรอีกนะ
ล่าสุดค่ะเห็นว่าทัวร์ไทยไปบุกเพจสถานทูตญี่ปุ่นขอให้แบนยูทูบเบอร์ไทยนะคะห้ามเข้าประเทศถาวรแล้วก็พร้อมขอโทษชาวญี่ปุ่นด้วยคนไทยเองก็ไม่พอใจใช่คนไทยขอโทษค่ะ
นี่ เพราะคนไทยขอโทษ คนไทยขอโทษคนญี่ปุ่นแล้วก็แนะนำให้สถานทูตญี่ปุ่นแบนคุณแจ็คเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่ เขาจะรู้สึกหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวต้องรอฟังเขาชี้แจงด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่เพราะขนาดคนเข้าไปแสดงความเห็นเขาก็ยังมีการตอบในลักษณะที่ชาวบ้านบอกเหมือนสวน
ใช่เพราะว่าขวามือที่คุณผู้ชมเห็นก็คือเป็นหน้าเพจของเอก สถานทูตสถานเอกอัครราชทูตญี่ปุ่นประจำประเทศไทยแล้วคอมเมนต์ที่เข้าไปนะคะคนไทยบอกว่าขออภัยเป็นอย่างยิ่งกรุณาช่วยแบล็คลิสต์บุคคลในคลิปด้วยขอบพระคุณค่ะแล้วก็บอกช่วยแบล็คลิสต์แจ็คแบ็คโฮด้วยนะครับห้ามเข้าญี่ปุ่นสิบชาติกราบขอโทษชาวญี่ปุ่นทุกท่านเนี่ยคนไทยก็เข้าไปขอโทษในเพจสถานทูตญี่ปุ่นด้วย
อืม นี่ครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูคือปกติเนี่ยวิธีที่จะทำให้คนเราเองเนี่ยมันมีผลกระทบมากๆคือคนไทยก็อายนะถูกไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือบางคนบอกเอ้ยแต่คุณไม่ได้ไปเต้นอ่ะแจ็คเขาเต้น แต่เวลาเขาพูดเขาไม่ได้พูดแจ็คเขาไม่รู้ว่าแจ็คคือใครคนญี่ปุ่นหรืออาจจะรู้ก็ได้เนี่ยนะฮะแต่คนจะบอกเฮ้ยคนไทยว่ะ
ค่ะ อืม
ถูกป่ะแล้วคนไทยที่เรารู้สึกดีๆกับญี่ปุ่นจะเสียหายค่ะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องแจ็คแต่มันคือเรื่องประเทศไทยถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามว่าแจ็คเขาจะว่ายังไงแต่วิธีที่ดีที่สุดเนี่ยมีบางคนแนะนำบอกคุณก็เลิกติดตามเขาซะถูกไหมยิ่งติดตามเขาคนก็ยิ่งสนใจเขาก็แล้วแต่คนไทยถูกไหมปกติถ้าเจอเรื่องแบบนี้มีบางครั้งจำได้ไหมยอดผู้ติดตามลดฮวบเป็นแสนๆถูกไหมอย่างคุณณวัฒน์เคยโดนอันนี้ขอโทษพี่ณวัฒน์เอ่ยชื่อหน่อยพี่ณวัฒน์เคยเจอแบบนี้ถูกไหมฮะแต่แจ็คเอาขึ้นมาอีกนิดนึงขึ้นนึงเผื่อว่าเขาก็เขาไม่ลบคลิปแต่คนไทยก็รู้สึกอายนี่
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ